เดี๋ยวเราจะมาลอง boost ตัวนี้เพิ่มเข้าไป เอาแล้วครับ 1 2 3 โอเค ไปเลยจุบ
ออลเดอะเบส
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คอนเทนต์นี้ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ เป็นเอฟเฟกต์กีตาร์ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากแล้วล่ะครับในยุคสมัยนี้นะครับ ก็เอฟเฟกต์ที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆชมนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ให้โทนเสียงไปทาง overdrive นะครับ เสียงมันก็จะแตกๆเบาๆนะครับ ไม่ได้แตกมาก ก็เอฟเฟกต์รุ่นนี้ก็คือไอ้นี่ครับ Boss sd-1 Super Overdrive นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์ก้อนรุ่นที่ไม่ค่อยนิยมนั่นแหละครับ แต่ว่าครั้งหนึ่งนะครับมันก็เคยเป็นที่โปรดปรานของมือกีตาร์ระดับโลกท่านหนึ่งนั่นก็คือ Zakk Wylde นั่นเองนะครับ Zakk Wylde ก็เป็นมือกีตาร์ของ Ozzy Osbourne นะครับ เขาก็เลือกใช้ Boss sd-1 ตัวนี้นะครับ แต่ลักษณะการใช้งานของเขาก็น่าจะเป็นประมาณสักเอาไว้ boost เสียงแตกจากตู้ Marshall ของเขานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ฟังเสียงนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็การทดลองให้เพื่อนๆฟังเสียงก็จะทดลองทั้งหมด 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะ ทดลองแต่เสียงของ Boss sd-1 อย่างเดียวนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ผมก็จะเอาไป boost เพิ่มจากเสียงที่เป็น high gain จาก pot ถั่วแดงนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอ๋อลืมบอกไปกีตาร์ที่ผมใช้ทดลองเสียงของ Boss sd-1 ตัวนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ Fender Mexico นะครับ แล้วก็ไปโมใส่ Pick Up เป็น humbucking ของ Seymour Duncan นะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ yes นี่นะครับ หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียง clean จากตู้ก่อนนะครับว่าเป็นประมาณไหน เสียง clean จากตู้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมจะปรับให้เป็น fret มาเลยนะครับผม ทีนี้เราก็มาเปิดฟังเสียงของ Boss นะครับ ก็มันจะมีอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเลเวลความดังเบาของเสียงนะครับ แล้วก็ Drive ก็คือจะเพิ่มเสียงแตกมากแตกน้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็โทนนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด เช็คที่เลเวลกันก่อนนะครับ เลเวลก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็โทนนะครับ อันนี้ก็เสียงไดเดี๋ยวโทนผมจะเปิดไว้ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงโดยรวมของมันนะครับ ผมจะเปิด drive ไว้ประมาณสัก 10 โมงนะครับ แล้วก็โทนก็จะอยู่ประมาณสัก 10 โมงเช่นกันนะครับ นะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลอง pick up ตัวล่างดูนะครับ pick up ตัวล่างนะครับ เป็น humbucking เดี๋ยวเราลองมาเล่น gain สักนิดนึงนะครับผม เอามาที่เที่ยง ผมว่า gain ประมาณเที่ยงนี่ก็เล่นเป็น rhythm เพลงร็อกยุค 70 ได้เลยนะครับผม อย่างเช่น AC/DC อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเนื้อดีครับ โอ้โหเหลือเฟือครับถ้าจะเล่นเพลงแบบ พวกเพลงร็อกอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โหเดี๋ยวเราลองมาเล่น gain ไปที่ สักบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายสองแล้วกัน คือถ้าเป็นแบบว่าเราเอาไว้เล่นเพลงพวกคลาสสิกร็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่เลยนะครับ แต่กีตาร์ก็ต้องมี output ที่ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับด้วยความที่กีตาร์ตัวนี้มัน output มันก็ใช้ pick up แบบ humbucking ด้วยก็แรงแรงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็น single coil ก็คงจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวก็มาฟังแบบเร่ง drive ให้มันสุดๆไปเลยนะครับนี่นะครับเร่งมันสุดๆไปเลย โอ้เร่งโทนนี้ผมแนะนำให้อยู่ประมาณสัก 10 โมงแล้วกันนะครับไม่งั้นมันจะแผดมากส่วน drive นี่ตามใจชอบแล้วกันนะครับถ้าเกิดเป็น pick up แบบ single coil ก็ควรจะให้ drive มันแรงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปฟังเสียงอีก แบบหนึ่งก็คือการเอาไป boost เสียงแตก จาก Line 6 port 2.0 นะครับจริงๆแล้วเราจะไป boost เสียงแตกจาก เสียงแตกอะไรก็ได้นะครับที่เป็น high gain นะครับแต่ในที่นี้ผมมีแค่ port 2.0 นะครับเดี๋ยวเราเอาไปลอง boost เสียงแตกจาก port 2.0 ดูนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือการเอา Boss Super Overdrive ตัวนี้นะครับ มา boost เสียงแตก ที่ port 2.0 นะครับผม เสียงแตกที่ผมจะใช้ก็เป็น Bridge High Gain แล้วกันนะครับ นะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะลองมาใช้ Boss sd-1 ตัวนี้นะครับ boost เสียงเพิ่มนะครับ เกณฑ์ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ ประมาณสัก 11 โมงแล้วกันนะครับ อันนี้คือเสียงแตกที่เราได้ยินจาก port ถั่วแดงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง boost ตัวนี้เพิ่มเข้าไป เอาแล้วครับ 1 2 3 โอเค ไปเลยจิบ โอ้โห ให้เสียงนี่ค่อนข้างจะหนามากเลยนะครับ โซโล่นี่ผมว่าติดนิ้วแน่นอนครับ คือแบบพอเรามาใช้งานร่วมกับเสียงแตกที่มาจากแหล่งอื่นนะครับ เสียงมันพุ่งดีมากเลยนะครับ โอ้โห แบบขยี้กันมันเลยนะครับ สำหรับการทดลอง Boss sd-1 ตัวนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าลักษณะการใช้งานและคุณสมบัติของมันเป็นยังไงประมาณไหนนะครับ ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ โอกาสหน้าผมจะเอาเอฟเฟกต์อะไรมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค บ๊ายบาย
ออลเดอะเบส